สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับช่องหรูหราสาระเด็ดครับวันนี้เรามีสาระดีๆช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตกทุกข์ได้ยากนะครับใครที่ อยากให้เราไปถ่ายทำหรือต้องการความช่วยเหลือเราบอกได้นะครับแจ้งมานะครับเรายินดีไปช่วยเหลือโดยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ วันนี้ก็เราก็มาเจอ คุณลักษณ์นะครับ
เออ ได้ขั้นรถละ
ครับ เเป็นผู้พิการเนื่องจากไปทำงานก่อสร้างแล้ว
เมื่อไหร่ก็สารดินทับ
ดินทับครับไปทำงานภายในหมู่บ้านเรานี่แหละครับ เป็นงานภายในหมู่บ้านไม่ใช่งานกรุงเทพนะครับไม่ใช่งานต่างจังหวัด แล้ว ได้รับ อุบัติเหตุดินหล่มทับ แล้วก็ เอวหักครับเสีย เสียขาไปครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนาะ แต่ที่บ้านแกมีอ้อยหวานครับอ้อยหวานพันห้าศูนย์สามารถบีบน้ำอ้อยได้ ดื่มดีมีสุขภาพครับเบาหวานเบาหวานก็ทานได้ครับเพราะเป็นพืช เป็นพืชจากธรรมชาติครับไม่เป็นอันตราย ไม่มีสารเคมีนะครับพืชปลูกเองนะครับ ดูลำต้นครับ สวยงามมากครับเพียงลำละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเงินยี่สิบบาทนี้เข้าบ้านก็จะได้มีเงินซื้อข้าวซื้อยาเครื่องเสื้อผ้า ยารักษาโรคนะครับเป็นการอุดหนุน คนพิการคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับได้บุญนะครับ ท่านใดสนใจอ้อยก็ที่บ้านคำเจริญ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปด ครับร้อยแปดหมู่สามครับตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีนะครับ อุดหนุนได้ครับเงินทุกบาททุกสตางค์ เพื่อได้ เอ่อทำบุญครับเป็นการร่วมบุญแต่ได้อ้อยกินนะครับไม่ได้เอาบริจาคฟรีๆนะครับ ท่านก็ได้อ้อยนะครับ ยังไงเราก็ไปสัมภาษณ์กับคุณลักษณ์เลยครับ ผู้พิการทางขานะครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุครับ คุณลักษณ์อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สิบสาม
สี่สิบสาม
ครับ
ทำไมถึงขาขาดูได้ไหมครับ ขอขอดูขานิดนึงครับเพียงเข่าเพียงเข่าเนาะ เกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ดินทับดินทับ
ทำไม อ๋อดินทับไปทำงานภายในชุมชนหมู่บ้านนี้เนาะ
ครับ
ทำงานชุมชนอ๋อมีประสบการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้ประสบกี่คนครับประสบอุบัติเหตุ
สามคน
แล้วไปไหนกันครับ
อยู่บ้านนี่แหละตายหนึ่งคนแล้วเหลือสองคน
โอ้อยู่บ้านนี้กัน อ๋อทำไมตาย
ไอ้ป่วย
อ๋อคุณลักษณ์อ่าเป็นอย่างนี้มาพิการมากี่ปีแล้วครับ
ไปยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีได้รับเงินเยียวยาได้รับเงินช่วยเหลือจากทางการอะไรบ้างครับ
ได้ไปเงินคนพิการ
อ๋อมีทางช่องทางเดียวเนาะ
ครับ
พอใช้ไหม
ไอ้ไม่ไม่พอใช้ครับ
อ๋อครับข้าวของก็ต้องใช้เหมือนกับคนปกติเนาะ
ครับ
เสื้อผ้ายารักษาโรคแชมพูสบู่เนาะแต่ไม่มีรายได้เนาะ
ครับ มีบัตรคนจน
ครับอยู่ครับบัตรคนจน ครับผมก็ดูบ้านแกเนาะขออนุญาตพรีวิวเนาะแกอยู่บ้านนี้กับ แม่ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับกับแม่ แล้วก็น้องชายครับมีมีคนทำเงินให้แค่น้องชายใช่ไหมครับเป็น
ครับ
เป็นเสาหลักก็คือน้องชายนะครับ
ใช่
แต่พี่ชายก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็อยากวิงวอนท่านใดอยากอุดหนุนนะครับอ้อยหวานนะครับอ้อยหวานน้องชายเป็นคนปลูกนะครับพี่ชายเป็นคนดูแล อยากอุดหนุนก็แวะได้นะครับที่บ้านคำเจริญ หมายเลขที่หนึ่งร้อยแปดหมู่สามตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีนะครับ ช่วยเหลือคนพิการผู้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ได้บุญนะครับ ท่านเพียงซื้ออ้อยนะครับลำละยี่สิบบาท ห้าลำหนึ่งร้อย ท่านก็เท่ากับเหมือนได้ร่วมบุญนะครับช่วยเหลือ คนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นะครับพืชผักสวนครัวแกก็เยอะเนาะ มะกรูด พริกมะเขือถั่วนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆของเราถ้าใครอยากร่วมทำบุญอุดหนุนครับร่วมอุดหนุนอ้อยหวานเกษตรพันห้าศูนย์ เพียงลำละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ น้องชายเป็นคนปลูกนะครับพี่ชายเป็นคนดูแล เพราะว่าอยู่กับแม่เนาะ เงินรายได้ก็พี่ชายเป็นเสาหลักคนเดียว ไม่พอใช้นะครับ ยังไงก็ฝากฝากด้วยนะครับแชร์กันต่อไปนะครับ หากท่านว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ช่องหรูหราสารเด็ดจะนำคลิปดีๆอย่างนี้มาเผยแพร่ให้ท่านได้รับชมอีกต่อไปนะครับ ขอได้รับความขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับคนรัก
ครับ สวัสดีครับ
ครับยังไงก็ฝากอุดหนุนนะครับอ้อยหวานครับ บ้านคำเจริญ ลำละยี่สิบบาทเท่านั้นครับ ช่วยเหลือผู้พิการ ขอบคุณครับ